ภะนันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธุโว เม สุณันตุ อาปัจจยคามิโน ธัมมา อาจยคามิโน ธัมมาติ อาปัจจยคามิโน ธัมมาติ เอา ขอเป็นเสียงเอฟเฟกต์หน่อยนะ
เอาคักๆ เด้อ
ขอบคุณครับ ก็เปลี่ยนได้เลยจะมาเอา สี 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 เทียนพระพรบวรแหวนเศษอติเรกเตโช อวาหาวิวาโห มังคลาชัยยะ วันนี้เป็นวันดี วันดิถีอมตโชค ตกไปนี้แม่นตกไปจันทร์ คันไว้นี้แม่นคันไม้แก้ว เฒ่าแก่ปุนแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญอยู่สองสายลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อย ปัดน้อยสอยสังวาลอาหารหลายเหลือมา สาพะพาพร้อมทุกสิ่งอันมีทั้งผู้พันและหมากจีบเป้าวังหีบดาวดา มาลาหอมห่วงเฮา เหล้ากองน้อยยอใส่ผ้าขวัญชวนกันมามวนเต้าเข้าตุ้มกล้วยบายศรี มีทั้งไข่ไว้ดีเกี้ยงปอดผ้ายอดไทยล้านสาลงมาแต่เมืองฟ้า มาก้มหน้าซื่อคุณสีคุณพันสมสีสันงามสะพาน เพิ่นจึงมีพระราชสารอาญาปวงสิทธิพระพ รบวรเวรวิเศษ อติเรกเตโช วันชยโตภาวังชยมังคลัง ดังนี้เป็นเข้าบังโกดเข้าเป็นปี สมฤทธิไสยโศกยนโยเป็นมิ่งเมียพัน ตามกระบวนโบราณแต่งไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคตร โกดใส่ไว้เอิ้นขาว ลูกสาวโกเพิ่นก็มาคาหลาย ลูกสาวกลางเพิ่นก็มาคามาง บ่อยากแท้ดีดี ปุนเป็นดี พ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายาย โอนหวยยำปีใหม่ฟ้าฮ้องหำเดือนสาม ลูกสาวงามมาอูนางงามขากวาง บ่ให้หาเป็นซอง บ่เป็นดองหายิ่ง ลูกแก้วกิ่งยังประสงค์ ผู้วงศาตายายเมืองกูเจ้าผู้หมู่ตกแต่งคุณแปงแพงคำหมากลูกแก้วคุณแล้วจึงย่อมา มีทั้งหมากคำผ้าหอมม่วงเอาเครื่องฮับเจ้าเหลือหลาย บัดนี้ข้อยจะเชิญเอาขวัญผัวเจ้านี้มาเทียมเนื้อ มาอยู่เฮือในคิง ข้อยจะเชิญเอาขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมคู่ ทั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ให้มาชื่นชมขวัญผู้แก้วมาฮอดแล้ว พับดอกตูมบานจุ่มจุ่มแม่นดอกผักเขา พับดอกเขาเพิ่มตา เกสาตั้งแต่เพียงพอไม่วันดีวันตรงที่เขาเจ้าให้มามือเขาไม่ทิ้ง มื้อนี้เป็นมื้อดี ขวัญแข้งมาอยู่แข้งนี้ลา ขวัญขามาอยู่ขานี้ลาย เข้าสู่กายสัญญา ยามคนมาหันหาว แม่นเฮเฒ่าบางคันในวันวันสมซื่น เฮเฒ่าขึ้นหานาง ติมหัวหาวกุดนาค เล่าเรื่องลาติงดวงในดวงธรรมไว้ ที่น ให้สมควรบ่ละล้วนแทนแต่งไว้ แม่แบ่งให้เป็นคู่ลงมานำลูกแก้ว พ่อแม่เฒ่าแก่เจ้าผู้ผูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสอง ให้เจ้ามาคุณปองเป็นลูกพ่อ ผูกไว้ให้เป็นหน่อแทนเฮือน ส่องบุญเฮืองลูกหลาทั้งหน้าฮักและหน้าเทียมทัน บัดนี้ข้อยจะเชิญเอาขวัญบาคานให้เข้ามาเทียมไลหลากไม้เนื้อเพียงบางทรงนางงามอยู่ท่าอินฟากฟ้าคุณแพงนะ ให้มาเป็นเมียแพงจนถึงเฒ่าตราบต่อเฒ่านานยิ่งจะราคา ให้เจ้ามีบุตราหญิงชายบ่น้อย ไว้ร่วมใส่พ่อแทนสร้อยคำในแหวนเจ้าได้ดอกทุกสิ่งทั้งหมากมิ่งงานคำ พญาคำตนองอาจสิทธิเดชกาลือซาตามตำรากล่าวไว้ อินทาได้อวยพร เป็นคำสอนสั่งโลกโตขันแก้วฮับพระวัน ดังสร้างสีสวรรค์มาแต่งไว้ อินทาแต่งแคว้นไกรสร ดอกไม้ซ้อนแสงเก้า บัดนี้ข้อยจะเชิญเอาขวัญเจ้าพร้อมพำทั้งสอง ว่ามาเด้อขวัญ ยามเมื่อตาเว็นค่ำลงลับป่าไม้ ยามเมื่อตาเว็นแดงลงลับป่าไม้ ให้คนเจ้าได้มาเทียมสา แม่เจ้าเป็นส่วนทางของมา ขวัญเจ้าแพงให้เขามาเทียมคู่ ขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าแดนไกล ขอให้มาเสียมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้ายังอาลัยสู่เก่า ขอให้มาเสียมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาสังเกตเก้า ถ้าบอกบ่ทัน ให้มาทันจะเจ้าแต่งไย ให้มาทัดดอกไม้ดอกโฮมดอกสวย โอ้ย ผมยาวดอกสวยสมใส่ซอง ผู้หมู่สาวพี่น้องบ้านใต้ของหาม ดวงธิดาบ้านเหนือคอยเพิ่นหน้าเพิ่นสายเจ้าบุญน้องสู่พาขวัญ ให้เจ้าเสวยได้พาขวัญจังไว้ ป้อนข้าวไข่พาขวัญเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณแต่งไว้แต่งไว้ หมอบอกไว้ว่าวันนี้ข้อยจะเอาสองสีเฮียงหมอนสอนเสื้อ ให้เพิ่นได้สืบเชื้อก็พ่อแม่แทนเฮือน ถึงปีเดือนคนไว้น้ำหอมหำวัน 8 ค่ำให้เจ้าจำศีล 14 15 ค่ำให้เจ้ายินดีตักบาตร อย่าให้ขาดเวลา เตชะเตชะยา ขวัญคิ้วมาอยู่คิ้วลีลา ขวัญตามาอยู่ตาลีลา ยิ้มแย้มขวัญปากแก้ม และขวัญข้างขวัญเอวัง และขวัญโอม พระทองให้จะมานั่งล้อมนะ อยู่พาขวัญว่ามาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อดี วันนี้เป็นวันเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็วันดี มื้อนี้วันนี้ ลูกเต้าได้แทนก็ว่าดี มื้อนี้วันนี้ นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ข้าวเต็มสางล้นคือก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนเท้ากายแขนนางก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ขาเท้ากายขานางก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ สามมื้อให้เพิ่นได้แก้วมงคลมาหาเจ้าเด้อ ห้ามื้อให้เพิ่นได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเด้อ ทั้งสองขาจงอยู่สุขสบายพรั่งพร้อม ให้เจ้าอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง เจ้าอย่าได้กล่าวอ้างสรรพสิ่งแนวใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซโซ ไล่หมาให้เจ้าว่าสีสี ไล่ควายให้เจ้าว่าหุยหุย เจ้าอย่าได้เลี้ยวติดสวยสาย ต่อหน้าเจ้าโคตรจากปากโคตร เจ้าเอิ้นพ่องาม ถึงเดือนดำอย่าได้เที่ยวยำคำ เฮือนหลังต่ำนั้นแม่นเฮือนอา สายพระสูงหลังใหญ่ออกทอดใส่พัดลมหลังกลมนั้นแม่นเฮือนพ่อ เกยสันต่อหน้ แม่นเฮือนลุงและเฮือนป้า หลังหน้ากว้างกะดังใส่แทน หลายดวงกลางหูหน้าแป้นคือหน้ากุ้งก่อ อีกทั้งหัวเย็นพร้อมผ้าพร้อมมาแถม